ขาวเขาใส่ก๋วยเตี๋ยวยาย
สวัสดีจ้ามื้อที่มาเก็บผักบุ้งในคลอง มากับหมู
น้ำมันลงมาพี่เนาะ
มากับหมู เก็บผักกาอ่าผักกัน เก็บผักบุ้งที่มันเกิดตามธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะ ธรรมชาติบ้านเฮา อันตราย <laughs> กับปู เริ่ม กับปูเอ้ยอันตราย
ดีเนา
กับปู
คุณใส่อะ
นี่
แม่มาทาง มาทางเนาะ
เนี่ยมันจะเหยียบเลยค่ะ
หาแต่ยอดยังไงย่ายังไง มาสามกำหาที่บาท โอ้ แต่เบิ่งแสดงว่ายายปัดถึงมีหลายในทางหุ่นพอราศีมามาโลด แม่ได้โลดมันเอาโลดลงมา คุณมีพระพุทธขาว
ตะปูตะปู อันตราย
มีพระพุทธขาวก็มีเยอะแยะแหละ
ฮะ
เราไปจังเสียไปทางนั้น มีพระพุทธขาวบ่ มันจะคั่วไปนะมัน เป็นยัง
กูไม่ได้
ตายห่า
<laughs> เก็บไปกินซื่อ
พอละเนาะ
อืม
ไม่ยาวผู้เดียวเราคือว่าไปน้ำกันเนาะ
มา
โอ้มีอยู่สิครับพี่ อะไรมาแล้วทีนี้ ไม่ใช่ข่อยมามันน้ำปุ่มพี่แม่ข่อยว่าลงเหว สาวาน้ำมันลงแล้วหรอกมันมา
เออ
แสดงว่าถึงมีหลายแม่บ่มาหรอก
มีอยู่หลายอยู่
เอาโลก
เออ บอกน้ำข้นหูหนวก บอกว่าเคยได้ยิน
กำลังยังไงเนาะยังไงเนาะรีออกเอา
เออ ตะกี้น้ำหลายอยู่เดี๋ยวนี้น้ำน้ำมันลด น้ำลดน้ำลด พากันมาเก็บนะเก็บมัน ผักบุ้งน้ำมันเกิดตามธรรมชาติ
หาพี่น้อง
เออ ทายอยู่ ฝนก็สิตกได้บ่นี่ มาเก็บผักบุ้งทางนี้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่นี่ น้ำมันบกมีจาก มากับซุมมูเพิ่น สามคนมาน้ำกัน มันถือกน้ำบางนึงหันน้ำท่วมมาหอดพี่ น้ำผักบุ้งมันยืดน้ำ หัวตะไม้แหละแต่โดนๆหัวตะไม้อยู่นี่แค่สอง คุณเพิ่นดำหน้าอยู่พุ่น เห็นเต้าโฮมสีแดงอยู่บนยายป้อม ดำให้ดำหน้าสองผัวเมียเพิ่น ผักบุ้งมันยืดน้ำ แดดกำลังสิออก ผักบุ้งน้ำมันสีแดง น้ำมันอยากเบิดแล้ว คลองบักยาวบักไก่ หญ้าเต็มคลองอยู่ อากาศครึ้มเดี๋ยวนี้ฝนสิตกได้บัดนี้ ลมวอยๆได้บัดนี้ ลมพัดฝน พายุสิเข้าฮอดวันที่หกคนว่า นี่ก็วันที่ห้าแล้ว ประเทศสะพานขวมไปทางฝั่งนั้น ขวมไปฝั่งทางพุ่น ขี้โตขี้ตมเลิกเพี้ยงแข้งมันบ่ แม่นบ่ โอ้ แดดบ่ออกมันก็ครึ้ม บ่แจ้ง เออ พี่ ซุ่มหนึ่งอีหลีอยู่พี่ สิลงเก็บจังน้อยกันมัน มันนี่เขียวฟ้าอยู่อันผักบุ้ง งามคักงามแน่ อันนี้แหละเด้อจ้าคลิปหลังติดตามนี่แหละจ้า บ๊ายบาย